สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับจ่าริชคลับนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวและสรุปกองทุน TMBCOF ให้ฟังนะครับ เป็นกองทุนเปิดของทหารไทยที่เน้นลงทุนในหุ้นประเทศจีนครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยครับ
สำหรับกองทุนเปิด TMBCOF นะครับ กองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity นะครับ เป็นกองทุนเปิดที่เน้นลงทุนในหุ้นประเทศจีนเป็นหลักครับสำหรับกองทุนนี้นะครับ จะเอาเงินไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศอีกที ที่มีชื่อว่ากองทุน UBS Equity Fund China Opportunity นะครับ ซึ่งจะลงทุนในรูปแบบของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ 2 ใน 3 ของกองทุนนี้นะครับ จะเอาเงินไปลงหุ้นในจีน หรือธุรกิจหลักๆที่อยู่ในจีนทั้งหมดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ากองทุนนี้นะครับไม่เหมาะกับคนที่ต้องการผลตอบแทนเยอะๆ ในระยะเวลาสั้นครับ ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งในการลงทุน แล้วก็ความเสี่ยงของกองทุนนี้จะอยู่ที่ระดับ 6 ครับ คือค่อนข้างจะเสี่ยงสูง มีความผันผวนของตัวหุ้นเนี่ยมากกว่าเซ็ตไทยบ้านเราด้วย และยังมีเรื่องของความเสี่ยงในด้านของอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งตรงนี้นะครับ คนที่มาจัดการให้ก็จะเป็นผู้จัดการกองทุนในการที่ดูแลเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้ หลักๆนะครับ มาดูเรื่องของด้านการลงทุนกันบ้างว่าเขาเอาเงินไปลงทุนในด้านไหนบ้างนะครับ หลักๆ ตรงนี้มีการกระจายการลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ เลยนะครับ 3 กลุ่มหลักๆ ที่ลงก็อย่างเช่นกลุ่มอุปโภคบริโภคภายในประเทศนะครับ พวกอาหาร Delivery ค้าปลีกค้าส่งนะครับ เงินจะเอาไปลงทุนกลุ่มนี้เยอะที่สุดนะครับ และต่อมาก็เป็นเรื่องของกลุ่มการเงินครับ อย่างเช่นสินเชื่อธนาคารเงินฝากประกันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มสื่อสารนะครับ เช่นเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต สัญญาณ 4G 5G โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีย่อยๆ ก็จะเป็นส่วนอื่นอย่างเช่น กลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มสุขภาพ กลุ่มอสังหาเป็นต้นนะครับผม แถมกองทุนนี้นะครับมีบางปีที่สามารถทำกำไรชนะดัชนีชี้วัดได้นะครับ แต่บางปีก็แพ้เหมือนกัน เคยขาดทุนสูงสุดนะครับ ในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือลบ 27.56% เลยนะครับผม แต่ถึงกระนั้นนะครับ กองทุนนี้ก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่าบางปีนะครับ สามารถที่ทำกำไรได้ถึง 50.49%เลยนะครับผม ซึ่งบริษัทส่วนใหญ่ที่กองทุนนี้เอาเงินไปซื้อหุ้นนะครับ ก็ยังมีอย่างเช่น Tencent Holding Ltd นะครับ เป็นบริษัท IT ยักษ์ใหญ่ของจีน มีบริษัทในเครือมากมายเลย อย่างเช่นที่เรารู้จักกันอย่าง WeChat หรือเกมออนไลน์ยักษ์ใหญ่อย่าง Garena ก็อยู่ในเครือของ Tencent ครับ และยังมีหุ้นของบริษัทกุยโจเหมาไทยครับ เป็นบริษัทผลิตสุราจีนที่ใหญ่ที่สุดเบอร์ต้นๆของโลกเลย หรือจะเป็นหุ้นของ Ping An Insurance Group นะครับ เป็นบริษัทประกันยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของจีนครับ หรือจะเป็นหุ้นของบริษัทที่เรารู้จักกันดีก็คือของแจ็คหม่านั่นคือ Alibaba Group Holding ครับ เป็นอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ และมีบริษัทในเครืออีกมากมายหลากหลายเลยครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากดูรายชื่อบริษัทอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปดูที่เว็บไซต์ Bloomberg ได้นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ สรุปได้ว่ากองทุนนี้ลงทุนในหุ้นบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนหลายบริษัทแน่นอนครับ และผู้จัดการกองทุนเนี่ยดูจาก performance แล้วฝีมือไม่ธรรมดาเลย บางปีสามารถทำกำไรเอาชนะดัชนีชี้วัดได้ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าการลงทุนในจีนเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องความผันผวนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยไหนจะเรื่องค่าเงินอะไรอีกเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับต้องติดตามกองทุนนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ หมายเหตุนิดนึงนะครับ มูลค่าขั้นต่ำในการสั่งซื้อเนี่ยอยู่ที่ 1 บาทขึ้นไป ซึ่งต่ำมากๆเลย เหมาะแก่คนที่มีเงินน้อยด้วยนะครับสำหรับกองทุนตัวนี้นะครับสำหรับใครอยากอ่านหนังสือชี้ชวนเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ลองไปอ่านกันดูตรงนี้สำคัญมากจะได้ไปดู performance อะไรหลายๆอย่างในอดีตด้วยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับกองทุนเปิด TMBCOF น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับสำหรับคนที่อยากลงทุนในหุ้นประเทศจีนสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ของทาง TMB ไว้ให้ลองไปดูกันได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับสนใจกองทุนตัวไหนอยากให้รีวิวอะไรก็เม้นบอกกันได้นะครับผมแล้วอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้เอามาย้อนดูที่หลังได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับจากริสครับเพราะเราอยากสร้างสังคมที่มั่งมีแล้วก็เป็นคนดีจากข้างในนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ